ยังใช่ไหม
มาแล้ว
เหรอ สามดูหนึ่ง สี่ดูสอง สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับท่านที่ กำลังอยู่หน้าจอที่ เคารพกต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่บรรยากาศของ ลุงงอก กิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก ตุ๊กแก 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 กิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก <laughs> มาถึงก็ ลาลาซะแล้วลุงฮะ <coughs> วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยบึ้งตึงกับชาวโลกเหมือนชาวโลกทั่วๆไปเขาหรือเปล่าลุงออกมีบึ้งมีตึงบ้างมาฮะ อืม อืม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  อืม ไม่ได้ ดูอะไร body เหรอ <laughs> ไม่ได้คำนึงถึง body เหรอฮะลุง เจ็ดสิบเจ็ด up ไปแล้วเนี่ยฮะห่วย ยังเป็นลิงอยู่เหรอฮะ ประมาณนั้นนะพี่ <laughs> เอากำลังจะบอกว่าขออนุญาตถามหนึ่งนะ จำได้ไหมวันนี้มันวันที่เท่าไหร่เนี่ย <laughs> เออลองพิมพ์มาบอกสิ วันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่เออ บอกวันเวลาหน่อยก็ดี ถ้าอยากจะบอกนะ <laughs> เมื่อคืนน้องนอนใส่กลอนหรือไม่ หลายคนเป็นไข้เพราะว่าคิดถึง คิดถึงใครเนาะ ใครก็ได้ ใครก็ได้ในโลก in the world of Thailand ใครก็ได้ เป็นเสรีภาพนะเชื้อใครก็ได้แปลว่าเสรีภาพนะครับ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมามีผู้รายงานว่า วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเนี่ยนะ จะเป็นวันที่ ร้อนที่สุดในรอบปี ร้อนเท่าไหร่ไม่รู้ นะแล้วก็ดวงอาทิตย์ ขึ้นจากตะวันออกสู่ตะวันตก ตั้งฉาก กับประเทศไทยตลอดตั้งแต่เช้าถึงเย็น มันตั้งฉาก นั่นแหละฮะ มันเป็นต้นทางหรือว่าต้นเหตุทำให้เกิดคำว่า ร้อนที่สุดของประเทศไทยนะครับข้อมูลข่าวสารนี้มาจาก กรมอุตุนิยมวิทยาเพราะว่ามีคนส่งมาให้กับลุงผิดถูกประการใดก็ ไปตามนั้นกันแล้วกันนะ ในวันเดียวกันนี้นะฮะ ลองขอได้โปรดตั้งข้อสังเกตนะครับว่า เมื่ออุตุ เขาบอกว่า จะร้อนมากเนาะ คำว่าร้อนมากมันก็ไม่น่าจะมีฝนมาตก เออ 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 เพราะมันขัดแย้งกันนะฮะ ถ้าฝนตกมันต้องเกิดร้อนน้อย ทำนองเนี่ยครับ เข้าใจตามความหมายตื้นๆ ร้อนมากร้อนมากแห้งแล้งแห้งแล้งร้อนร้อนหัวแตกหัวแตน ประมาณนั้นนะครับ ก็ในวันเดียวกันเนี่ยฮะ ยี่สิบเจ็ดเมษายนเนี่ย คนไหนที่อยู่ใกล้ๆกับ เขาพนมรุ้งเหรอ จังหวัด บุรี